ดวงชะตาประจำเดือนมิถุนายน 2566 สำหรับผู้ที่เกิดราศีเมษ ตั้งแต่ช่วงวันที่ 13 เมษายน ถึงวันที่ 13 พฤษภาคมค่ะ สำหรับดวงชะตาของชาวราศีเมษ ตั้งแต่วันที่ 10 พฤษภาถึง 30 มิถุนาดวงชะตาอ่อนกำลัง เสื่อมถอย ขาดความขยันและความมุ่งมั่นในสิ่งที่ทำนะคะ โดยเฉพาะความเสื่อมถอยที่เกิดขึ้น ย่อมเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัว องค์กรที่ทำงานค่ะ หากจะเปลี่ยนแปลงในช่วงเวลานี้ จะมีความครึ่งครึ่งกลางๆ จากอิทธิพลของดาวพฤหัสและดาวราหู ที่โคจรทับดวงชะตา โดยความสำเร็จต่างๆ ที่มีเป้าหมายอยู่ในช่วงนี้ ย่อมจะมีโอกาสเข้ามาได้ง่าย เพียงแต่ว่าโอกาสนั้นจะทำให้การตัดสินใจนั้นยากพอสมควรเลยค่ะ เพราะว่ายังคงสภาพครึ่งครึ่งกลางๆอยู่ หรือว่าอาจจะมีเรื่องของการขัดแย้งเกิดขึ้นในที่ทำงานปัจจุบันของคุณอยู่ จากที่กลายเป็นที่รักจะกลายเป็นที่ชัง ผู้ใหญ่จะเห็นคนอื่นดีกว่า หากเป็นในลักษณะนี้จะมี2ทางเลือกให้เลือกเดินนะคะ นั่นก็คือ 1. ย้ายเปลี่ยนงานค่ะ 2. อดทนใช้เวลาพิสูจน์ความจริง เพราะว่าอาจจะดีขึ้นหลังวันที่ 17 ตุลาคมเป็นต้นไปค่ะ เรื่องของการงานนั้น การเจรจาหรือว่าติดต่อเรื่องงานต่างๆเนี่ยจะเป็นไปอย่างราบรื่นต่อเนื่องเลยนะคะ ดีกว่าช่วง 2 เดือนที่ผ่านมา จะมีโอกาสในการทำสัญญาต่างๆ คนที่จะย้ายงานจะมีข่าวดีค่ะ มีโอกาสในการทำงานร่วมกันกับโปรเจกต์ใหญ่ๆ โครงการใหญ่ๆ แล้วก็จะมีเพื่อนร่วมงานมากยิ่งขึ้น คนที่ทำการค้าเนี่ยจะมีความคล่องตัวในการซื้อขายมากๆเลยนะคะสำหรับเดือนนี้ ส่วนเรื่องของการเงิน สภาพทางการเงินจะมีความคล่องตัว มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น โดยจะมีการใช้จ่ายในเดือนนี้ เป็นเรื่องของการขยับขยายที่อยู่ค่ะ ซื้อบ้านซื้อรถเป็นส่วนใหญ่ รายได้เวลานี้ถือว่าดีค่ะ ทำให้คลายกังวลในเรื่องของภาระค่าใช้จ่ายในส่วนต่างๆได้มากเลยทีเดียว เรื่องของความรักนะคะ เรื่องของความรักตามมุมโคจรของดาวพฤหัสและราหู โคจรสัมพันธ์เข้าทฤษฎีทางโหราศาสตร์ ใครที่เป็นคนโสดระวังนะคะ ช่วงนี้อย่าลุ่มหลงค่ะ ยกคนไม่ดีมาเป็นคู่ ต้องระวังให้มากค่ะ ระวังคนหยาบช้า ก้าวร้าว การเลือกคบคนจะต้องระมัดระวังและดูให้ดี อย่ามองแต่ภายนอกเด็ดขาด ตนเองเนี่ยจะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องมากมาย แต่เลือกผิดชีวิตจะเปลี่ยนทันที เรื่องนี้ขอเตือนไว้เลยนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักอยู่แล้ว หรือว่ามีครอบครัวแล้ว ระวังปัญหาการนอกใจค่ะ ยกคนใหม่ดีกว่าคนเก่า หรือว่าเอาชู้มาแทนที่ จะเกิดความเสื่อมถอยในชีวิต กลับดำเป็นขาว เห็นผิดเป็นถูก ต้องมีศีลธรรมในเรื่องของคู่ครองให้มากๆ แต่ในส่วนที่ดีเวลานี้ คนที่มีคู่แล้ว ช่วงนี้จะมีการขยับขยายความเป็นอยู่ และเริ่มสร้างครอบครัวกับคนรัก แต่อย่าไปผิดพลาดเรื่องชู้สาวก็พอค่ะ และนี่ก็คือดวงชะตาประจำเดือนมิถุนายน 2566 สำหรับชาวราศีเมษ ขอให้ทุกคนโชคดี วันนี้ช่อง Lucky Day ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ